รับชมกันต่อไปครับในฉากนี้สะบัดกับพระเอกแชมป์พลังเสียงทองเงินล้าน พระเอกช่องเจ็ดสี น้องแนนนฤพลพระเอกฟ้ามีตาครับผู้ชมที่เคารพรักฝากไว้เป็นกำลังใจ พระเอกน้องนิกเพชรมณีรับใช้แฟนๆผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน พระเอกน้องมิกธีรพัฒน์ ในความสงสัยในท้องเรื่องครับผู้ชมที่เคารพรัก รับและเมตตาในทีมงานการแสดงคืนนี้ชมลิเกกันให้จบภายในท้องเรื่องขอให้มีความสุขทุกท่านทุกคน สามพระเอกสู่ด้านหน้าเวที
ผม เป็นทหาร รับใช้ อยู่กับองค์ชาย จอมเจ้า ทุกคนเขาลือ เรื่องฝีมือเรา ไม่เคยคดเขา หนีหาย
ให้คนชื่นชม ว่าสมเป็นชายเมื่อยามเข้าชายประชัน ไม่เห็นใครบ่งชี้ เพราะเรามีเชิงชั้น ทำตามราชันตาชัย
ฝีมือเราดี จนมีระดับ ไม่มี ใครทาบคิดท่า อยู่ใต้อำนาจชาติศาสนา ไม่มีใคร กล้า ก้าวก่าย ถึง จะเป็นผี จะขอพลี เป็นผง เพื่อไม่ให้จอมพล มีภัย
เรามีนามว่าหมื่นศรีเป็นทหารขององค์พระองค์ท่าน มหาราชาและมหาราณี
ใช่แล้ว
ขอบคุณครับ
รับรางวัลด้วยครับ
เอายัง
อ๋อ
สองคนโอเคขอบคุณครับ
สองคน
ขอบคุณครับ
โอเค
พี่แนน
ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจ
ไปพร้อมกันนั่นแหละ
พร้อมกันเลยดีกว่า
<laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ให้ใคร
ขอบคุณนะครับ
ให้ใคร ขอบคุณ
วันนี้ลิเกของเรารับไม่อั้นนะฮะ
เจ้าภาพก็เช่นเดียวกันนะเรารับไม่อั้นเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
บอกเจ้าภาพจะให้ขาดสินบนต้องตบรางวัลลิเกด้วยนะ
ว้าว
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ FC พี่ปูด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ให้มาเท่าไหร่ก็ขอให้ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกวันนี้ เรารับใช้องค์กษัตริย์มหาราชาพร้อมด้วยองค์หญิงมหาราณี
พระองค์ท่านนั้นน่ะ ก็มีราชบุตรทั้งสองคนใช่นะ
ใช่
มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย
อ้าว
ถูกต้องแล้ว
ส่วนคนผู้หญิงเนี่ยจันทาก็น่ารักน่ารักหน้าตาเนี่ยสะสวยสวยตั้งแต่เด็กเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs>
องค์หญิงเนี่ยเขายังเล็กอยู่เราประทับใจเลยหรือเปล่า
จะไป เราโตแล้วเราจะไป
ชอบหรือไง
ก็รู้ว่าเราโตแล้วแต่ทำไมล่ะ
มองตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
คนเราอะ
นี่กะจะเลี้ยงต้อยเลยเหรอเราอะฮะ
ก็มองไว้ก่อน
อ๋อ
ตอนนี้ไปขึ้นเฝ้ากันดีกว่า
ชอบเด็กจริงๆเลยอะถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่เธอกันแล้วกัน
ตัวเราตั้งใจ เอ่ยไม่อยู่ช้า ไปขึ้นเฝ้าพระราชาเอ่ยไม่ช้าใหญ่เอ่ย
สามพลทหารเอกของ
มองไว้ก่อน
มหาราชา
ท่านนี่นะ ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ขึ้นเฝ้า
เด็กกว่านี้พี่ก็มีมาแล้ว
แรกเกิดเลยไหมเนี่ย
ว่าเราจึงจัง เออ ย ต่างตั้งใจ เดินทางโดยไว เอย ไม่ช้า ที
เฝ้าราชา ไม่รอเรีย มุ่งหน้าครานี้ ไม่ รอ
ไปขึ้นเฝ้ากันดีกว่า
รับชมกันไปเรื่อยๆครับผู้ชมครับ ว่าความสนุกสนานจะเป็นเช่นไร ลิเกต้องมีการดำเนินเรื่อง